เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูกับแอดมินเดจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันคู่เดียวนะครับ เป็นศึกแย่งชิงพื้นที่อันดับ แปด นะครับ ในการเข้าสู่เพลย์ออฟของฝั่งตะวันตก
อืม
นั่นคือการเจอกันระหว่าง Memphis Grizzlies กับ Golden State Warriors หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยครับเราจะทายผลนะครับการแข่งขันรอบแรกในเพลย์ออฟว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะไป แต่ก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้นะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้หัวใจที่กำลังบอบช้ำของแอดมินด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Golden State Warriors เจอกับ Memphis Grizzlies ครับ
ในฤดูกาลปกติค่ะทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันทั้งหมด สาม ครั้งเป็น Golden State Warriors ที่ชนะไป สอง ครั้ง แล้วก็ Memphis Grizzlies ชนะไปอีก หนึ่ง ครั้งค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะที่ทุกคนเห็นทั้ง สอง ทีมเนี่ยทำการแข่งขันค่ะ นั่นก็คือ Golden State Warriors จะแข่งกับ แอล เอ Lakers แล้วก็เป็น แอล เอ Lakers ที่คว้าชัยชนะไป ในขณะที่ Memphis Grizzlies คว้าชัยชนะในเกมที่แข่งขันกับ San Antonio Spurs เลยทำให้ทั้ง สอง ทีมเนี่ยค่ะต้องมาแข่งขันกันใน Play-In รอบสุดท้าย แต่ในรอบนี้ค่ะใครแพ้คือเก็บกระเป๋ากลับบ้านพลาดตั๋วใบสุดท้ายเข้าสู่ Play-Off ทันที เปิดเกมมาเนี่ยค่ะบรรยากาศเนี่ยเหมือน Play-Off เกมเจ็ดเลยนะคะแต่ก็เป็น Memphis Grizzlies ที่ทำได้ดีกว่าทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ
จริงครับเครียดมาก
Ja Morant เนี่ยมาแต่หัววันเลยการยิง สาม คะแนนของเขา เกมรับของพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ดีมาก Stephen Curry แทบจะไม่มีโอกาสได้ยิงในช่วงแรก ก่อนที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวค่ะ แล้วก็กดแต้มเบ็ดเสร็จไปได้ถึง สิบสี่ แต้ม จบ quarter แรกเป็น Memphis Grizzlies ที่ออกนำไปก่อนแค่ หนึ่ง คะแนน เพราะว่าเกมเนี่ยสูสีกันมาก พอเข้าสู่ quarter ที่สองค่ะในยามที่ Stephen Curry ออกไปพักเนี่ยทัพสำรองของ Memphis Grizzlies ก็สามารถทำได้ดีนะคะ พวกเขาก็ค่อยๆเก็บแต้มมาค่ะ เกมของ Golden State Warriors ไม่ดีเลยค่ะ
อืม
แม้จะสามารถเอาฟาวล์จากโจนาส วันชูนัสค่ะแล้วก็เจเรนแจ็กสันจูเนียร์ได้ถึง สาม ครั้งทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องออกไปนั่งพักยาวในช่วงครึ่งแรก แต่ Memphis Grizzlies เนี่ยก็ยังคงมีเกมที่ดีกว่าทั้งวงในวงนอกทัพสำรองโดยเฉพาะการยิง สามคะแนน
อืม
Stephen Curry กลับมาใน quarter นี้สามารถทำได้เพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น จบครึ่งแรกเป็น Memphis Grizzlies ที่ออกนำไปก่อนกว่า สิบสาม แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลัง Golden State Warriors ก็พยายามเร่งทำแต้มขึ้นมา แต่ Memphis Grizzlies สิคะก็มีหมัดตอบโต้ตลอดค่ะ
จริงครับ
พวกเขาสามารถนำจนกระทั่ง สาม นาทีสุดท้าย แฟนๆ Golden State Warriors โอ้โห เครียดแล้วก็คอตกเลยทีเดียว แต่ Golden State Warriors เขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ run ชุดใหญ่จนกระทั่งสามารถตีเสมอได้ก่อนหมดเวลาค่ะ เป็นการยื้อลมหายใจและไปลุ้นในช่วงต่อเวลา แต่พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาสิคะ เป็น Memphis Grizzlies ที่ทำได้ดีกว่าค่ะ
ไม่ไหว
Ja Morant เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความนิ่งแล้วก็ความเหนือรวมไปถึงพลพรรคของ Memphis Grizzlies เกมนี้ค่ะ เป็นเกมที่ช็อกแฟนๆบาสทั่วโลกเลยจริงๆ
จริงครับ
รวมไปถึงคนข้างๆตุนด้วยค่ะโอ้โหวันนี้นะคะ
จริงครับ
จบเกมเนี่ยสงสารจริงๆ คอตกอย่างนี้เลยค่ะ
ไม่ไหวครับ
และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ Golden State Warriors ได้ Stephen Curry สามสิบเก้า แแต้ม สี่ rebound ห้า assist แต่ turnover ไป เจ็ด ครั้ง แอนดรูว์ วิกกินส์ ยี่สิบสอง แต้ม สิบ rebound พยายามเต็มที่แล้วค่ะ แต่ในยามที่ทีมต้องการวันนี้นี่ทำไม่ได้จริงๆ Memphis Grizzlies ได้ Ja Morant ค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ วันนี้ สามสิบห้า แต้ม หก rebound หก assist สี่ steal ยิง สาม คะแนนลงไป ห้า ลูกดิลอนบรูค สิบสี่ แต้ม สอง rebound สาม assist สิงร่าง curry เลยค่ะ เล่นเกมรับแบบสุดยอด จบเกม Memphis Grizzlies ช็อกโลก เอาชนะ Golden State Warriors ไปได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง
Golden State Warriors ในเกมวันนี้นะพวกเขาแตกต่างจากเกมที่เจอกับ แอล เอ Lakers โดยสิ้นเชิงนะครับ
อืม ค่ะ
เปิดหัวก็ไม่ดีเล่นคล้ายๆกับ แอล เอ Lakers มากกว่าในช่วงแรก แต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยพวกเขาไม่สามารถกลับมาได้อย่าง แอล เอ Lakers ครับวันนี้พวกเขาเล่นพลาดกันเองเยอะมากๆนะครับความไหลลื่นในเกมเนี่ยแทบจะหาไม่ได้เลยตั้งแต่เปิดเกมมาเลยสิ่งดีๆสิ่งเดียวครับที่พวกเขาสามารถทำได้ตามแผนในเกมวันนี้นั่นคือการเอาผู้เล่นตัวใหญ่ของทีม
อือฮึ
Memphis Grizzlies ออกไปนั่งพักยาวๆให้เจอปัญหาการฟาวล์ไม่ว่าจะเป็นอย่างโจนาสวาลันชูนัสนะครับรวมถึงแจเรนแจ็กสันจูเนียร์ในจุดนี้เนี่ยถือว่า
อือฮึ
Golden State Warriors เนี่ยทำได้ดีมากๆต้องขอย้ำว่าทำได้ดีมากๆแต่พวกเขาไม่สามารถใช้ความได้เปรียบในการที่พวกเขาเอาสองคนนี้ออกไปนั่งได้เนี่ยนะครับกลายเป็นทีมเนี่ยต้องการหวังพึ่งจากศักยภาพการเล่นของ stephen curry คนเดียวพยายามจะหาทางให้
อือฮึ อือฮึ
curry เนี่ยทำแต้มให้มากๆในขณะที่เกมของตัวเองเนี่ยหลุดไปไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามทุกอย่างเนี่ยมันดูแย่ไปหมดเลยนะครับความไหลลื่นเนี่ยหาไม่ได้ในยามที่แอนดรูว์วิกกินส์ควรจะทำได้เขาทำไม่ได้แม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่เกมของเขาควรจะต้องดีกว่านี้เคนเบสมอร์แรกๆเหมือนจะมาแต่พอเล่นไปเล่นมาก็หายไปจอร์แดนพูลเนี่ยวันนี้ก็คือสู้สุดใจแล้วครับแต่ด้วยความที่ประสบการณ์ในการเล่นเนี่ยยังคงน้อยอยู่จังหวะบีบๆจังหวะยากๆเนี่ยก็กลายเป็น
ค่ะ ค่ะ
turnover มือไม้มันจะแข็งไปหมดเลยเพื่อนๆที่ชมเกมถ่ายทอดสดวันนี้เนี่ยเชื่อว่าก็คิดไม่ต่างกับแอดมินครับพวกเขาสามารถไล่มาจนเสมอได้แล้วก็ไปลุ้นในช่วงต่อเวลาเนี่ยยอดเยี่ยมอย่างไม่น่าเชื่อแล้วจริงๆเพราะว่าดูทรงเกมความไหลลื่นทุกอย่างเนี่ยมันแทบจะไม่มีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเอาชนะได้เลยนะครับการยิงการข้ามทุกอย่างเนี่ยการ
อืม จริงค่ะ อือฮึ
turnover ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยปัญหาหลักๆคือการ turnover เพื่อนๆใช่ไหมครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เขา turnover เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยถึง ยี่สิบ แต่ปัญหาก็คือผู้เล่นหลักๆของทีมครับเดรมอนกรีนกับ stephen curry ทั้งสองคนนี้เนี่ย turnover รวมกันถึง สิบสาม ครั้งนะครับสาเหตุเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าคนอื่นๆในทีมเนี่ยแหละครับไม่ค่อยเข้ามาเสริมให้กับทั้งสองคนนี้ได้เลยมันก็เลยทำให้เกมของสองคนนี้ค่อนข้างเล่นยากแล้วก็ตันมันเป็นปัญหาเดียวกันครับในการแข่งขัน Play-In ทั้งสองเกมที่ทั้งคู่เนี่ย
อือฮึ
turnover รวมกันนะครับถึง ยี่สิบห้า ครั้งก็เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยครับคนอื่นๆในทีมเนี่ยไม่สามารถเข้ามาช่วยสกรีนไม่เข้ามาช่วย set re อะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้สองคนนี้เนี่ยเขาเล่นยากมันก็เลยพลาดไปประกอบกับการ
ใช่ ค่ะ อืม
turnover ของส่วนตัวตัวเขาเองด้วยมันเลยทำให้ความไหลลื่นวันนี้หาไม่ได้เลยจริงๆครับสิ่งที่น่าเสียดายวันนี้อยู่นิดเดียวจริงๆครับโอกาสที่พวกเขาจะสามารถพลิกกลับมาได้เนี่ยนั่นคือในช่วงเวลาปกติจังหวะ run สุดท้ายเลยเนี่ย stephen curry โดนรุมและเดรมอนกรีนนี่คือโล่ง มากๆ stephen curry ส่งมาให้เดรมอนกินเดรมอนกินทะลวงเข้าไปครับแต่เหมือนโยนทิ้งโยนขว้างเสียดายมากๆจังหวะนี้
อืม อันไม่ได้ถึงกระทบต่อ
เออเสียดายแทนจริงๆครับ คือมันเป็นลูกที่แบบเขาน่าจะทำแต้มได้อะถ้าเกิดสมมุติว่าทำได้นี่คือจบแล้วแบบพลิกกลับมาเอาชนะได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ค่ะอืม จริง
พอไปลุ้นในช่วงต่อเวลาเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก เพราะว่าส่วนหนึ่งคือ stephen curry เนี่ยฟาวไปถึง ห้า ครั้ง เขาไม่กล้าที่จะเล่นเกมรับแล้วครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ ja morant หรือจะเป็นดีรอนบรูคเนี่ยข้ามเข้าไปเนี่ยต้องรีบหลบเลย
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดฟาวเอาออกไปเนี่ยก็คือจบทันที ในเกมวันนี้เนี่ย stephen curry เนี่ยลงสนามกว่า สี่สิบแปด เกือบจะ สี่สิบแปด นาทีสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยรูปร่างของ
อือฮึ
stephen curry เนี่ยเพื่อนๆสังเกตไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่กล้าม หรือว่าจะเป็น upper body ทุกอย่างเนี่ยเหมือน stephen curry เขาไป up ขึ้นมานะครับมันความแข็งแกร่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้
อือฮึ
stephen curry สามารถยืนระยะยาวๆได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆย้อนกลับไป สี่ห้า ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วลองไปเปิด YouTube เก่าๆดู จะเห็นเลยว่าโอ้โห upper body ของ stephen curry เนี่ยเล็กกว่าในปัจจุบันนี้เห็นแบบชัดเจนมากๆ มันก็เลยทำให้เขาสามารถยืนระยะได้ปะทะเจอเกมหนักๆ เจอคนที่แบบไล่ตามทั้งเกมโดนลุม สอง ลุม สาม ลุม สี่ เขาก็ยังหาจังหวะในการยิงของตัวเขาเองได้ แต่วันนี้เนี่ยเหนื่อยมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าผู้เล่นเกมรับของ Memphis Grizzlies อย่างเดรอนบรูคเนี่ยควรจะได้รับการสดุดีมากๆในเกมวันนี้ เชื่อว่าแฟนๆ Golden State Warriors เนี่ยคงเซ็งทั่วหน้ากันเลยนะครับ เพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับของ Stephen Curry Body of Work ครับความทุ่มเทในการซ้อมความทุ่มเทในการปรับเปลี่ยนการเล่นในยามที่เขาไม่มีทั้งเคลย์ทอมสันไม่มีทั้ง
ค่ะ อือฮึ
เค ดี โดนรวมคือเขาทำได้ดีทุกอย่าง ในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นราชาโกยแต้มกดระดับ สี่สิบ แต้มครั้งแล้วครั้งเล่ายิง สาม คะแนนเกมเกมหนึ่งลง สิบ ลูกเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เจ็ด ครั้งได้มั้งฮะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ทำทุกอย่างได้แบบน่าจดจำเป็นประวัติศาสตร์เลยเป็นฤดูกาลประวัติศาสตร์เลยแต่จบลงแบบนี้เนี่ยมันน่าผิดหวังแทนพวกเขามากๆนะครับเดรมอนกรีนในวันนี้เนี่ยสามารถทำ
อือฮึ
triple double ได้นะครับแต่เป็น triple double ที่เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยอยากจะลืม การทำ triple double วันนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองนะครับและก็ถือว่าเป็นครั้งที่ สอง เท่านั้นนะครับจากสามสิบเอ็ด
อือฮึ
ครั้งที่เขาทำได้แล้วทีมแพ้ ปกติแล้วเนี่ยในยามที่เดรมอนกรีนสามารถทำ triple double ได้แบบนี้เนี่ยส่วนมากแล้ว Golden State Warriors จะเอาชนะไปได้ครับแต่ไม่ใช่ในเกมวันนี้
อือฮึ ค่ะ
มองไปข้างสนามเพื่อนๆจะเห็นผู้เล่นอยู่คนหนึ่งครับใส่เสื้อยืดธรรมดากางเกงธรรมดาเลยครับแต่เขาอยากลงเล่นมากอยากช่วยทีมมากๆนั่นคือเคลย์ทอมสัน
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะนั่งอยู่เชียร์เพื่อนๆอยู่นะครับในช่วงหลังๆที่เราเห็นมาเนี่ยก็คือสภาพร่างกายเขาเข้าที่แล้วเขาก็มานั่งเชียร์นั่งเดินทางตามไปกับเพื่อนเวลาจะเป็นเกมทีมเยือนเขาก็ตามไป
อืม อะฮะ
แต่ในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าเขามีส่วนร่วมคือเขารู้สึกแบบอยากจะลงมาช่วยอยากจะเล่นมันไม่ได้ดั่งใจเขาเลยอะไรแบบนี้ครับนี่คือสิ่งที่ทางเคลย์ทอมสันเนี่ยเขาแสดงออกมาให้แฟนๆทั้งสนามให้แฟนๆที่เวลากล้องจับไปเนี่ยรับรู้ได้เลยว่าเขาคิดยังไงเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความปวดใจของเคลย์ทอมสันนะครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้เล่นอยู่ในสนามก็ตาม
อือฮึ
เขาไม่อยากให้ทีมแพ้หรอกครับรวมถึงแฟนๆ Golden State Warriors ในสนามด้วยวันนี้นี่เรียกว่าช็อกจริงๆ สนามนี่เงียบกริบเลยนะครับในช่วงที่แบบโอ้โห ja morant เนี่ยลุยแล้วลุยอีกก็ทำแต้มได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับกีฬาเนี่ยก็มีแพ้มีชนะนะครับวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่กดดันมากๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเกมที่ Memphis Grizzlies เนี่ยเขาทำได้ดีกว่าจริงๆฤดูกาลของพวกเขาเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับแต่งานของฝ่ายบริหารเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเช่นเดียวกัน
จริงค่ะ
งานหลักๆของฝ่ายบริหารพวกเขานะครับนั่นคือเรื่องการต่อสัญญาของ Stephen Curry จะเป็นสัญญาแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยมหาศาลแน่นอน
แน่นอนมหาศาลแน่นอนค่ะ
รวมไปถึงการเตรียมตัวนะครับการกลับมาของเคลย์ทอมสันการปรับเปลี่ยนการลงสนามต่างๆของผู้เล่นในทีมที่เหลืออยู่ครับในยามที่เคลย์ทอมสันกลับมาแล้วจะเป็นยังไงรวมไปถึงการปรับทัพเสริมทีมครับไม่ว่าจะเป็นการเทรดผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแอนดรูว์วิกกินส์เคลลี่อูเบรจูเนียร์หรือใครก็แล้วแต่รวมไปถึงสิทธิ์
อือฮึ นะคะ
draft ด้วยเหล่านี้นี่คืองานของ Golden State Warriors ที่พวกเขาต้องเน้นจริงๆนะครับเพราะฤดูกาลหน้าเนี่ยเคลย์ทอมสันจะกลับมาแล้วเล่นร่วมกับ Stephen curry
อือฮึ
Stephen curry ในสภาพแบบนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าเขาจะเล่นได้สภาพแบบนี้เนี่ยอีกนานแค่ไหนดังนั้นทีมของพวกเขาเนี่ยต้องใช้ประโยชน์ในจุดนี้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อนะครับสำหรับ Golden State Warriors ในฤดูกาลหน้าครับฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าพวกเขาสู้ได้อย่างสุดใจประทับใจแฟนๆทั้งโลกแล้วครับหันมามองฝั่งของ
อือฮึ
Memphis Grizzlies กันบ้างครับก่อนที่จะชื่นชมผลงานการเล่นของพวกเขาในวันนี้นะครับอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยถือว่ามีอายุเฉลี่ยรวมกันแล้วนะครับเป็นอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสามของลีกนะครับเป็นรองแค่ทางของ โอ เค ซี Thunder กับ Minnesota Timberwolves แล้วก็มาเป็น
อะฮะ
Memphis Grizzlies ทีมนี้คือทีมพลังหนุ่มอย่างแท้จริงเลยครับประสบการณ์ในการเล่น Playoff เนี่ยนะครับ Stephen Curry คนเดียวเนี่ยเล่นรวมกันทั้งหมดเอาเอาทีม
อือฮึ
Memphis Grizzlies มารวมกันทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ Stephen Curry คนเดียวเท่านั้นเองนี่คือความแตกต่างนะครับของ Memphis Grizzlies กับ Golden State Warriors และเพื่อนๆดูครับเกมวันนี้เป็นยังไงเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแฟนบาสทั้งโลกเนี่ยเชื่อว่า Golden State Warriors น่าจะเอาชนะเกมนี้ไปได้แทบจะไม่มีใครคิดเลยนะครับว่า
ใช่
Memphis Grizzlies จะมีผลงานยอดเยี่ยมขนาดนี้โดยเฉพาะ Ja Morant ครับในเกมวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นเกมประกาศศักดาของ Ja Morant จริงๆนะครับผลงานการเล่นของเขาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็โดดเด่นมาโดยตลอดแต่ในเกมวันนี้ครับแสดงให้เห็นทุกอย่างจริงว่าจะเป็นหัวใจความนิ่งการยิงการข้ามเพื่อนๆใช่ไหมครับว่าปัญหาของ
อืม
Ja Morant ในช่วงหลังๆในช่วงก่อนที่ฤดูกาลจะสิ้นสุดลงเนี่ยนั่นคือการยิงสามคะแนนเกมก่อนหน้านี้ที่เขาเจอกับ Golden State Warriors เนี่ยทีม Golden State Warriors เนี่ยท้าให้ยิงเลยนะครับเรียกว่าห่างแบบโอ้โหยิงเลยเชิญยิงเลยแต่ว่าไม่ให้ไม่ให้เขาข้ามคือให้ยิงเลยแล้วแล้ว
ค่ะ
Ja Morant ก็พลาดค่อนข้างเยอะยิงหกเข้าแค่ลูกเดียวแต่ในเกมวันนี้ครับแม้กระทั่งตอนวอร์มเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันเนี่ยเพื่อนๆใช่ไหมครับตามรายงานข่าวนี่คือเขายิงสามคะแนนแทบจะไม่ลงเลยในช่วงทำการซ้อมแต่พอเข้าสู่เกมปุ๊บเนี่ยโอ้โหยิงรัวๆเลยตั้งแต่ quarter แรก
เปิดสวิตช์เสียอย่างงั้น
ใช่ครับพอเปิด quarter แรกมาเห็นเขายิงแบบนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเครียดเลยนะครับสำหรับแฟนๆ
ค่ะ
Warrior แต่วันนี้ไม่ใช่แค่การยิงสามคะแนนเท่านั้นนะครับยังมีการข้ามการ rebound การสร้าง
อือฮึ
play กับเพื่อนเกมบีบๆในช่วง quarter ที่สี่เข้าสู่ช่วงต่อเวลาเนี่ยเขาเดินหน้าโกยแต้มให้กับทีมเป็นว่าเล่นเลยไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปวางการ floater การเล่นตัวตัวกับ Stephen Curry ที่เขารู้ว่าฟาวเยอะเนี่ยไม่กล้าฟาวเขาแน่เขาก็ลุยใส่เลยและเขาก็ทำได้ดีจริงๆนะครับในเกมวันนี้เนี่ยเขาแสดงให้เห็นเลยว่าก่อนหน้านี้ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขามั่นใจว่าตัวเขาเนี่ยคือ top five ของ point guard ของลีกในฤดูกาลตอนนี้เลยวันนี้เขาก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเขาไม่กลัวเลยย้อนกลับไปใน Play-In ครั้งก่อนเนี่ยนะครับเขาต่อสู้กับ Portland Trail Blazers ต่อสู้กับเดเมียนเลยเลยเกือบจะเอาชนะได้ด้วยแต่สุดท้ายแพ้ไปไม่เป็นไรเก็บสะสมประสบการณ์ไปตอนนี้คือประสบการณ์มากที่สุดแล้วในการแข่งขัน
อือฮึ ค่ะ
Play-In เพราะว่าเขาเล่นทั้งหมดสามเกมแล้วตอนนี้เนี่ยวันนี้ต่อสู้กับ
อือฮึ
Stephen Curry ไม่ได้เป็นรองเลยนะครับดูดีดูแบบนิ่งมากในยามที่แฟนๆทางบ้านเนี่ยโดยเฉพาะส่วนตัวเนี่ยโอ้โห มือไม้นี่มันเกร็งมันสั่นหัวใจนี่เต้นรัวเลยเอาไงดีวะเนี่ยตอนนี้แย่ไปหมดแล้วมือไม้มันเกร็ง
แอดมินเน่บอกว่าวันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยหัวใจมันอ่อนไหว
โอ้ แต่เพื่อนๆดูผลงานของ ja morant สิครับนิ่งมากๆไม่ว่าจะเป็นการ floater หรือจะเป็นการส่งให้กับเพื่อนยิงครั้งแล้วครั้งเล่าเขาทำได้ดีมากๆและอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมสุดๆเลยครับนั่นคือเดลอนบรูคครับเดลอนบรูคในฤดูกาลนี้นะเขาสร้างชื่อให้กับตัวเองจากการเล่นเกมรับเนี่ยนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะคิดคล้ายๆกับแอดมินว่าตั้งแต่ที่เห็น
อืม อืม
Stephen curry เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเข้าสู่นัดชิงครั้งแล้วครั้งเล่ากับคลิฟแลนด์คาวเรียเจอใครต่อใครเนี่ยเดลอนบรูคเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ประกบใส่
อือ
Stephen curry แล้วดูดีมีแบบโอ้โหแบบที่สุดแล้วจริงๆทำให้ Stephen curry เนี่ยเล่นยากที่สุดเลยนะฮะแม้ว่า Stephen curry เนี่ยจะสามารถทำได้ถึง สามสิบเก้า แต้มก็ตามแต่ สามสิบเก้า แต้มของ Stephen curry เนี่ยแต่ละลูกนี่คือยากแบบยากสุดๆเลยนะครับแต่ละลูกที่ทำได้เนี่ยคือพรสวรรค์คือศักยภาพในการทำแต้มที่สูงส่งมากๆของ
ค่ะ อือฮึ
Stephen curry เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนอื่นๆเนี่ยเจอการบี้การเล่นเกมรับของดิรอนบรูคแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าไม่น่าจะถึง สิบห้า แต้มได้เลยครับเพราะว่าโอ้โหดิรอนบรูคเนี่ยถ้าเกิดกอดได้เนี่ยเขาคงกอดไปแล้วตามอย่างเดียวเลยไม่สนใจเลยใครจะว่ายังไงใครจะเล่นยังไงหันหน้าใส่บวกอย่างนี้เลยนี่คือ Stephen curry ไปไหนจะต้องเห็นดิรอนบรูค
อืม
Stephen curry ออกไปนั่งพักดิรอนบรูคก็ออกไปนั่งพักพอเขาเปลี่ยนเอาพอสตีฟเคอร์เปลี่ยนเอาสตีฟ Stephen curry เข้ามาดิรอนบรูคก็กลับมาเหมือนกันไม่ยอมเลยครับตามและทุกและตลอดทั้งเกมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆดูดีๆเนี่ย memphis Grizzlies เนี่ยเขาโฟกัสมากๆการบ้านที่เขาเตรียมมาเนี่ยทุกอย่างเป๊ะหมดเลยนะครับผิดผิดแผนอยู่แค่อย่างเดียว
อือฮึ
นั่นคือเซนเตอร์ตัวหลักของเขาเนี่ยเจอปัญหาเรื่องการฟาวล์แต่สิ่งที่น่าชื่นชมมากคือทีมของพวกเขาสตาฟโค้ชของพวกเขาเนี่ยแก้ไขได้หมดเลยนะครับคือตั้งหลักในการเล่นเกมรับใส่ Stephen curry ไปก่อนพอเจอปัญหาการฟาวล์ของผู้เล่นตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ยมีการเอาตัวอื่นเข้ามาเสริมเอาตัวสำรองทดแทนเข้ามาทุกอย่างดูดีไปหมดเลย
อือฮึ จริงค่ะ ตอนแรกเราก็ยังรู้สึกว่าเกมต้องยวบแน่นอนเลยแต่ไม่เลยค่ะอืม
เออมันดูดีมากๆไม่ไม่มียวบเลยที่น่าชื่นชมคือทัพสำรองของพวกเขาครับในยามที่ทาง Golden State Warriors เนี่ยกำลังจะไล่จะไล่จะไล่สุดท้ายก็โดนทัพสำรองเนี่ยทำแต้มเสริมให้กับ ja morant ได้เพื่อนๆดูชัดเจนมากๆเลยนั่นก็คือเกรสันอาเลนครับแล้วก็ซาเวียทิลแมนเนี่ยช่วงต่อเวลาเนี่ยดูยีมายิงสามคะแนนเนี่ยสองลูกติดเลยนะครับสำหรับเกรสันอาเลนและยังมีซาเวียทิลแมนลูกสามคะแนนมุมข้างหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยลูกนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ลงเนี่ยนะครับโอกาสเนี่ยเป็นของ
อือฮึ ค่ะ
Golden State Warriors เลยแต่พอลูกนี้ลงไปปุ๊บโอ้โหหัวใจเนี่ยหล่นไปอยู่ตาตุ่มเลย
จริง
มันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกร็งมันเครียดหนักกว่าเดิมเลยครับและขอพูดถึงอีกหนึ่งคนครับนั่นคือคาร์ลแอนเดอร์สันครับคนนี้คือเจ้าของฉายา Slow-Mo แอนเดอร์สันครับเพราะว่าเขาเหมือนจะอยู่กันคนละมิติกับพวกเรานะครับช้าๆเนืองๆอยู่ดีก็บล็อกได้ช้าๆเนืองๆแล้วส่งให้เพื่อนเพื่อนก็ยิงได้เหล่านี้เนี่ยมันมีค่าให้กับทีม
อืม
Memphis Grizzlies จริงๆ Golden State Warriors พยายามจะไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทันครับวันนี้ต้องชื่นชมผลงานของ
ค่ะ
Memphis Grizzlies จริงๆไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับทุกอย่างอยู่ในแผนโฟกัสความทุ่มเทตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายของช่วงต่อเวลายอดเยี่ยมมากๆครับขอชื่นชมเลย
อืม
ชัยชนะในเกมวันนี้ครับทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเข้าสู่เพลย์ออฟได้อีกครั้งหนึ่งครับครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเข้าได้คือปี สองพันสิบเจ็ด จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ ja morant ทำได้แล้วครับจริงๆส่วนตัวไม่คิดเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถกลับเข้าสู่เพลย์ออฟได้เร็วขนาดนี้แบบนี้เรียกว่าเข้าก่อนเวลาอันควรด้วยครับยอดเยี่ยมมากๆหลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้ครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนแอดมินหรือเปล่าแต่คิดว่าทาง
ค่ะ
เอ็น บี เอ เนี่ยยังไงก็ต้องเก็บการแข่งขัน Play-in Tournament แบบนี้เนี่ยต่อไปอีกครับในฤดูกาลหน้าเนี่ยยังมีอีกแน่นอนเพราะว่าโอ้โหเกมนี้เกมคุณภาพมากๆนะครับ
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ <chuckles> แล้วก็เรตติ้งน่าจะสูงปรู๊ดเลยนะคะ
ดีมากๆครับคือเป็นการต่อสู้ที่แบบนักกีฬาเนี่ยด้วยความเป็นมืออาชีพพอเล่นจริงๆเขาก็ไม่อยากแพ้ครับแม้ว่าปากเนี่ยโอ้ไม่อยากเล่นหรอกถ้าเกิดฤดูกาลทำมาเป็นปกติแล้วเนี่ยอย่าทำแบบนี้เลยไม่ดีหรอกแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นมืออาชีพครับพอเจอกันแบบนี้เนี่ยไม่มีใครอยากแพ้แน่นอนคนที่คิดค้นระบบ
อืม อะฮะ
Play-in ขึ้นมาเนี่ยนอกจากควรจะได้เลื่อนขั้นแล้วเนี่ยน่าจะปั้นรูปปั้นให้นะมีปั้นรูปปั้นอยู่ข้างหน้าสำนักงานของ
<chuckles> เอาอย่างนั้นเลยนะคะ
เอ็น บี เอ
เออ
ชื่นชมมากๆครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าแฟน Golden State Warriors เนี่ยตอนนี้จะคิดอย่างอย่างแอดมินหรือเปล่าหรือว่าจะคิดเหมือน LeBron James ว่าไม่น่ามีเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ย Golden State Warriors คือทีมอันดับแปดพวกเขาเข้าสู่ Play-off แล้วนะครับแต่ต้องมาเล่นแบบนี้โอ้โหแล้วสุดท้ายก็ตกรอบไปน่าเสียดายแทนจริงๆและสุดท้ายนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ
อืม
Memphis Grizzlies อีกครั้งหนึ่งครับกับตั๋วใบสุดท้ายครับทีมอันดับแปดในการเข้าสู่พื้นที่ Play-off ฝั่งตะวันตกครับยอดเยี่ยมมากๆครับปรบมือให้เลย
ค่ะ และแล้วเราก็ได้คู่การแข่งขันครบทั้งหมด แปด อันดับอย่างเป็นทางการของฝั่งตะวันตกเรียบร้อยค่ะ
ครับ
ณ ตอนนี้สถิติการทายผลของ เอ็น บี เอในเกม
ครับ
Play-In ทั้งหมด หก เกมนะคะ ทายถูก สี่ ค่ะ ทายผิดอีก สอง ก็ถือว่าสถิติพอไหวนะ ทีนี้ค่ะเราจะไปต่อกันที่การคาดการณ์แบบกระชับของ Play-Off รอบแรกในฝั่งตะวันตก เริ่มกันที่คู่แรกเลยค่ะ ทีมอันดับหนึ่งอย่าง Utah Jazz เจอกับทีมอันดับ แปด ที่เพิ่งชนะมาหมาดๆอย่าง Memphis Grizzlies เป็นยังไงบ้างคะคู่นี้
สำหรับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่า Utah Jazz เนี่ยเขาน่าจะรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยการที่ Memphis Grizzlies สามารถเอาชนะ Golden State Warriors และเข้าไปเจอพวกเขา
อือ หือ
นั่นหมายความว่าทาง Utah Jazz เนี่ยไม่ต้องปวดหัวกับการยิงสามคะแนนของ Stephen Curry แน่นอนแล้วครับและมากไปกว่านั้นครับการเล่นของ Memphis Grizzlies ที่ยอดเยี่ยมในเกมวันนี้เนี่ยพอเข้าไปสู่ใน
อือหือ
Playoff ครับทีมของพวกเขาเนี่ยประสบการณ์ในการเล่น Playoff ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับ
ค่ะ
Utah Jazz เนี่ยถือว่าได้เปรียบในจุดนี้มากๆนะครับและล่าสุดข่าวแว่วๆออกมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยโดโนแวนมิเชลเนี่ยเขากลับมาทำการซ้อมและน่าจะกลับมาทันนะครับสำหรับเกมแรกในการแข่งขัน
อือหือ
Play-off แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับทาง Utah Jazz เนี่ยการเล่นในบ้านก็ดีที่สุดการเล่นเกมรับก็มีผู้เล่นที่แบบน่าจะเป็นเต็งหนึ่งในการคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีอย่างรูดี้โกแบร์วงนอกทัพสำรองทุกอย่างในฤดูกาลนี้ของ Utah Jazz เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆดังนั้นคิดว่า Utah Jazz เนี่ยยังไงก็น่าจะเอาชนะผ่าน Memphis Grizzlies ไปได้ครับไม่ สี่หนึ่ง ก็ สี่ศูนย์ ครับ
อืมเราไปต่อที่คู่ต่อไปค่ะ คู่นี้น่าสนใจมากๆ ทีมอันดับ สอง อย่าง Phoenix Suns เจอกับทีมอันดับ เจ็ด ที่เหมือนไม่ใช่ทีมอันดับ เจ็ด อย่าง แอล เอ Lakers เป็นอย่างไรคะคู่นี้
สำหรับคู่นี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนน่าจะจับตามองและก็คอยติดตามครับ
ค่ะ
Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าการที่พวกเขาได้คริสพอลเข้ามาร่วมทีมเนี่ยการบัญชาเกมการคุมทีมต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นรองเลบรอนเจมส์เลยนะครับประกอบกับตัวหลักๆของพวกเขาครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเดวินบุ๊กเกอร์
อือฮึ
ดีอังเดรเอตันมิเคลบริจิตตอนนี้ทั้ง สาม คนเนี่ยเหมือนกระหายครับต้องการชัยชนะมากๆเขาเขาพร้อมที่จะทำการต่อสู้
อืม
แต่ปัญหาหลักๆของทั้ง สาม คนคือการเล่นในเพลย์ออฟครับประสบการณ์ของพวกเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดวินบุ๊กเกอร์มิเคลบริจิตหรือจะเป็นดีอังเดรเอตันทั้ง
ค่ะ
สาม คนประสบการณ์ในการเล่นเพลย์ออฟคือเป็นศูนย์เจอแค่เลบรอนเจมส์คนเดียวเนี่ยก็หนักหน่วงมากๆครับเพราะว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยถือว่าเป็นตัวพ่อเลยในการเล่นเพลย์ออฟไม่มีการพลาดการลงสนามเลยในการแข่งขันเพลย์ออฟเท่าที่เคยเล่นมาในตลอดชีวิตการเล่นของตัวเขาเองเท่านั้นยังไม่พอเขายังมีแอนโทนีเดวิสมีการเล่นวงใน มีการเล่นเกมรับที่ดีครับเรียกว่าดูแล้วเนี่ยไม่ใช่ทีมอันดับ เจ็ด อย่างที่แอดมินตูนพูดจริงๆ แต่ด้วยปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีเดวิสเองหรือจะเป็นตัวเลบรอนเจมส์เองก็เลยทำให้อันดับของพวกเขาเนี่ยมาอยู่จนถึงอันดับ เจ็ด แบบนี้ ดังนั้นสำหรับคู่นี้ครับแม้ว่าทาง แอล เอ Lakers เนี่ยจะต้องเจอการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับของ Phoenix Suns แต่ด้วยประสบการณ์ด้วยความเก๋าของผู้เล่นด้วยศักยภาพพรสวรรค์ต่างๆของผู้เล่นในทีมเนี่ยเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แอล เอ Lakers น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ครับ สี่ต่อ สองไม่ก็สี่ต่อ
อืม
สาม ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอยู่ที่
ค่ะ
สอง เกมแรกครับถ้าเกิดสมมติบุกไปปล้นในเกมในบ้านของ Phoenix Suns มาได้สัก
อ่าฮะ
หนึ่ง เกมเนี่ยอาจจะจบที่เกม หก แต่ถ้าเกิด สอง เกมแรกพวกเขาไม่สามารถเอามาได้สักเกมหนึ่งเนี่ยอาจจะยื้อไปจนถึงเกม เจ็ด ก็เป็นไปได้ครับมารอลุ้นกันครับ
เราไปต่อที่คู่ต่อไปค่ะ ทีมอันดับ สาม อย่าง Denver Nuggets เจอกับทีมอันดับ หก ค่ะ Portland Trail Blazers
สำหรับคู่นี้เนี่ยครับถือเป็นคู่ที่สูสีมากๆ แต่ก็อาจจะเป็นคู่หนึ่งครับที่ส่วนตัวแอดมินอาจจะทายผิด เพราะว่าเกมของทั้งสองทีมนี้เนี่ยใกล้เคียงกันมาก
อือฮึ ค่ะ
ในยามที่เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยขาดผู้เล่นหลักๆ อย่างจามาลเมอรี่ไปเนี่ยการที่พวกเขามีนิโคลาโยคิชแบกอยู่ก็ตามเนี่ยครับพวกเขาต้องพึ่งการเล่นที่ยอดเยี่ยมของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ซึ่งในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่จามาลเมอรี่บาดเจ็บไปเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์แต่เรายังไม่รู้ผลงานของเขาในเพลย์ออฟถ้าเกิดเขายังคงทำได้แบบนี้ในช่วงท้ายฤดูกาลหลังจากที่จามาลเมอรี่บาดเจ็บเนี่ยถือว่าเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยมีโอกาสมากๆในขณะที่ทางพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์ครับตลอดฤดูกาลเนี่ยเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมากมายเจอปัญหาผู้เล่นติดเชื้อไวรัสโควิดแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับการเล่นของคาเมโลแอนโทนีในทัพสำรองเนี่ยในเกมที่ต้องมาเจอกับทีมที่เขาเริ่มต้นอาชีพอย่างเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาโฟกัสมากๆเขาต้องการแสดงผลงานออกมาได้อย่างเต็มที่จริงๆไหนจะมีอย่างเดเมียนลิลลาร์ดครับที่ตอนนี้เนี่ยชาร์จนาฬิกาเป็น
อือฮะ อือฮะ ค่ะ
Dame Time อีกครั้งหนึ่งแล้วครับตอนนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆการยิงการข้ามทุกอย่างเข้าที่จริงๆ ซี เจ แมคคอลลัมเอยก็ประสบการณ์ในการเล่นเพลย์ออฟก็ถือว่ามากในระดับหนึ่งเลยนะครับดังนั้นครับเราต้องมาดูผลงานของนิโคลาโยคิชแล้วครับถ้าเกิดสมมุติว่าในเพลย์ออฟเนี่ยนิโคลาโยคิชเนี่ยแผ่วลงไปนะครับไม่สามารถเล่นได้อย่างสม่ำเสมออย่างที่พวกเราเห็นเขาเป็นเต็งหนึ่งในการคว้า
ใช่ค่ะ
เอ็ม วี พี เนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตแย่แน่ๆแต่ถ้าเกิดเขายังคงรักษามาตรฐานในการเล่นระดับ
ค่ะ
เอ็ม วี พี ของเขาเอาไว้ได้เนี่ยเชื่อว่าสุดท้ายครับทางเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยน่าจะเบียดเอาชนะไปได้นะ
อือฮะ แต่คู่นี้น่าจะสู้กันมันน่าดูเลยค่ะ
ใช่ครับสิ่งหนึ่งที่เดนเวอร์นักเก็ตมีนั่นคือความได้เปรียบในการเล่นในบ้านจึงคิดว่าเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยน่าจะเอาชนะไปได้ สี่ต่อ สาม ครับโอ้โหยื้อกันจนถึงเกมเจ็ด
ค่ะ
แน่คู่นี้
แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ทีมอันดับ สี่ ค่ะ อย่าง แอล เอ Clippers เจอกับทีมอันดับ ห้า ค่ะ Dallas Mavericks
สำหรับคู่นี้ครับเป็นการเจอกันในเพลย์ออฟรอบแรกอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนในปีที่แล้วเลย แตกต่างกันแค่นิดเดียวครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย แอล เอ Clippers คืออันดับ สอง Dallas Mavericks คืออันดับ เจ็ด และก็เช่นเคยครับทาง แอล เอ Clippers เนี่ยเขารู้ดีเลยว่าลูกาดอนชิชเนี่ยคือหัวใจทุกอย่างของทีมเลยครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเจองูสักตัวหนึ่งแล้วต้องการจะฆ่างูเนี่ยยังไงก็ต้องตัดหัวเช่นเดียวกันครับทาง แอล เอ Clippers เนี่ยเขาก็รู้ดีเขาต้องการตัดหัวลูก้าไว้ให้ได้เลย ถ้าเกิดเขาจัดการกับลูก้าได้เนี่ยโอกาสที่จะคว้าชัยชนะในซีรีส์นี้เนี่ยก็ค่อนข้างสูง หันไปมองผู้เล่นเบอร์ สอง ของทีม Dallas Mavericks ครับนั่นก็คือคริสแตปปอร์ซิงกิสในจุดนี้เนี่ยพวกเราแฟนบาสเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเชื่อใจผลงานการเล่นของเขาได้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ หรือจะเป็นการเล่นที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอของตัวคริสแตปปอร์ซิงกิสเอง ในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับของ Dallas Mavericks รวมไปถึงคนอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเจเรนบรันสันเนี่ยพอเข้าสู่เพลย์ออฟมาเจอกับเกมหนักๆแบบนี้เนี่ยเขายังคงทำผลงานในฐานะตัวสำรองได้เป็นอย่างดีหรือเปล่า ในจุดนี้น่าสนใจมากๆ ในขณะที่ทาง แอล เอ Clippers ครับ ณ เวลานี้เนี่ยสามารถพูดได้เลยว่าทีม แอล เอ Clippers เนี่ยเป็นทีมที่มีผู้เล่นพร้อมที่สุด
อืม
เพราะว่าในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆ หลายๆ คนสังเกตดีๆเนี่ยเขามีการพักตัวผู้เล่น
ค่ะ
มีการปรับทัพเอาตัวสำรองลงยาวๆ บางคนก็บอกว่าแพ้เพื่อจะหนี แอล เอ Lakers อะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่ทาง แอล เอ Clippers เขาบอกไม่สนใจเลยครับไทรลูนี่ออกมาบอกเลยว่าใครจะว่าใครจะวิจารณ์เขายังไงเขาไม่สนใจ สิ่งที่เขาสนใจมากที่สุดคือ
อืม
สภาพผู้เล่นของทีมพวกเขาตอนนี้เนี่ยคือพร้อมคือ healthy มากๆ คือลุยได้ทุกทุกคนเลยตั้งแต่ตัวจริงยันตัวสำรองตอนนี้ทดแทนกันได้หมด
ค่ะ
และที่สำคัญครับผู้เล่นอย่างพอลจอร์จครับในฤดูกาลนี้เนี่ยพอเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะต้องลบล้างความผิดพลาดนะครับในการเล่นต่างๆในเพลย์ออฟที่ผ่านมา ดังนั้นถือว่าพอลจอร์จเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับในฤดูกาลนี้ในเพลย์ออฟครั้งนี้เรามารอดูผลงานของพอลจอร์จกันว่าเขาจะสามารถเสริมให้กับคาวายเลเนอร์ดได้หรือเปล่า
อ่าฮะ อือฮึ
ถ้าเกิดเขาสามารถทำได้เนี่ยก็ไม่ต่างกับไมเคิลจอร์แดนที่มีสกอตตี้พิพเพนเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอชมกันครับแต่ณจุดนี้เนี่ยคิดว่าในซีรีส์นี้เนี่ยดัลลัสแมฟเวริกไม่น่าจะต้านทาน
ค่ะ
แอล เอ Clippers ได้ครับ แอล เอ Clippers น่าจะปิดซีรีส์ได้
อือฮึ
สี่ต่อ สอง ครับ
อืมทีนี้ต้องขอสรุปไว้นิดนึงค่ะ รอบแรก Play Off ในฝั่งตะวันตกเนี่ยแอดมินเอเลือกยูทาห์แจ๊สค่ะ ตามมาด้วย แอล เอ Lakers Denver Nuggets แล้วก็ปิดท้ายที่ แอล เอ Clippers
ครับ
จดกันไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเขาจะแม่นมากแค่ไหนสำหรับคืนนี้ตีหนึ่งห้ามพลาดนะคะ เปิดความมันค่ะคู่แรกของ Play Off Miami Heat เจอกับ Milwaukee Bucks ค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดและถ้าจะไม่ให้พลาดนะคะ ต้อง subscribe ค่ะ ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะกำลังมันเหลือเกินบาส เอ็น บี เอ ห้ามพลาดเด็ดขาดนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ